สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการย้ายบอนกระดาษ ที่ที่ขึ้นเกะกะทางเดินหน่อยนะครับ พอดีลำต้นเขา เขาแตกหน่อขึ้นมาแล้วก็เอียงออกมาทางทางเดินครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการย้ายแล้วก็ลองดูวิธีอนุบาลของการย้ายบอนกระดาษไซส์อันนี้ก็ประมาณขนาดกลางๆนะครับ ไม่ไม่ถึงกับใหญ่ แต่ก็คือเป็นไซส์ที่โตแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ไซส์หน่อเล็กๆที่ขึ้น ที่ขึ้นตามโคนต้นนะครับ ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่ลายสวย จะ จะไม่ได้อยู่ในดิน ลำต้นก็เลยจะยาวพาด แล้วก็มีลักษณะเอียงออกมาทางตามทางเดิน เดี๋ยวเราจะทำการขุดเขาขึ้นมา
ผมก็จะขุดให้ได้ให้ได้ราก แล้วก็กระทบกระเทือนน้อยสุด เพราะว่าเหมือนหัวนี้ที่เป็นตอเก่า ก็ยังมีลักษณะแข็งอยู่ ก็จะมีโอกาสที่จะแตกหน่อขึ้นมาได้อีก เราก็จะเอาแค่ท่อนนี้ที่ยกๆแค่ท่อนนี้นะครับ ขึ้นมา โอเค ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่ลายสวยมาก ลายเสมอครับ คือด่างกระจายดีครับ ลายสวยดี โอเค เราลองมาขุดดูก็บอนก็มีลักษณะที่เป็นไม้ที่แตกรากก็ง่ายนะครับ มีหัวที่สามารถพร้อมแทงรากอ่าว แต่ว่าติดขึ้นมาเลย โอเคไม่เป็นไรดึงมาติดประมาณนี้ ติดประมาณนี้รากอยู่แค่นี้ตื้นๆ
นี่ดูลำต้น ก็สูงก็ประมาณประมาณเมตรหนึ่งเนาะ ประมาณเกือบเกือบเมตร ลำต้นก็ใหญ่อยู่ โอเคครับ ลายสวยมาก ใหญ่เลย
พอดีผมมีกากมะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้นานๆนะก็อุ้มน้ำดี อุ้มน้ำมา ก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้เป็นเครื่องปลูก ก็ใส่กากมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ๆลงไปครับ ลงไปในกระถางเลย ลองสักสักประมาณสัก สักหนึ่งในหนึ่งในสี่ หลังจากนั้นก็นำต้นเขาลงไป จัดระเบียบรากเขาหน่อย คือบอนกระดาษเมื่อ เมื่อย้ายปลูก เท่าที่สังเกตก็คือเขาจะค่อนข้างทิ้งใบ เขาจะทิ้งใบเลยนะครับ เราก็ ถ้าเป็นไปได้ ผมก็เห็นพวกพี่ๆส่วนใหญ่เขาก็มักจะตัดใบทิ้งไปเลย เพื่อ เพื่อไม่ให้เขาคายน้ำแล้วก็ใบใหม่ขึ้นใหม่ ทำให้เขาแข็งแรงขึ้นเร็ว เร็วขึ้นอีก ก็ปลูกแบบง่ายๆครับ ไม่ได้พิถีพิถันมากก็คือ ตามสไตล์ครับ เอาง่ายๆพอ ปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายๆ แต่ต้องรอดนะครับ โอเค ก็สวยงาม
เรียบร้อย ช่วงนี้หน้าแล้งเขาก็จะผลัดใบ ทิ้งใบ ทิ้งใบง่ายหน่อย แล้วตำแหน่งต้นนี้ก็เป็นต้นที่อยู่ ร่อง ร่องของลมด้วย พัดผ่าน สวยงามครับ นี่ ต้นนี้สวยจริงๆ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปเราใช้ถุงพลาสติกครับ นำต้นไม้อะที่เราปลูกเนี่ย ใส่ลงไปในถุงพลาสติก แบบนี้ ใส่ไปแบบนี้ อย่างนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็มัดถุง โอเค โอเค หลังจากนั้นเรามัดถุงเอาไว้แบบนี้ครับ เสร็จ เรียบร้อย การมัดถุงแบบนี้ทำให้มีการควบแน่นอยู่ภายในถุงให้ระบบรากเขาอะครับ สามารถแตกออกได้เร็วขึ้น ก็ ช่วงนี้หน้าแล้งก็การคายน้ำของ ของเครื่องปลูกก็จะน้อยลงไป ส่วนใบอะครับ ผมว่า เขาน่าจะทิ้งใบครับ ผมว่าอีก อีกไม่ช้าเดี๋ยวเขา เขาคงทิ้งใบลงอีกสักใบสองใบ เราก็มาวางเขา ในตำแหน่งที่ โดนลมน้อยหน่อย ตำแหน่งนี้น่าจะโดนลมน้อยหน่อย เดี๋ยวผมพามาดูต้นที่ ผมใช้วิธีปลูกแบบนี้ นี่ครับ ต้นนี้ผมใช้วิธีปลูกแบบเดียวกัน ก่อนหน้านี้ประมาณสักอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งหรือสอง ไม่น่าเกินสองอาทิตย์ นี่ครับ ดู ดูราก ชื่นใจเลยอ่ะ ดูราก รากเยอะมาก แล้วต้นนี้ถือว่าด่างสวยด้วย ก็คือผมก็จะให้เขาอยู่อย่างนี้สักพักก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างแล้งแล้วก็ลมค่อนข้างแรงก็ให้เขาอยู่อย่างนี้แต่ผมเปิดแล้ว ก็คือผมเห็นว่าระบบรากเขาเริ่มดีเราก็ เราก็เปิดออก แล้วก็ใส่ปุ๋ย เตรียมย้ายบ้าน หรือเตรียมลงปลูกใหม่ได้เลยเนี่ย งามมาก แอบไปก่อน อืมอืมอืมแอบให้โดนสปริงเกอร์ของสวน อันนี้ก็ฝากเทคนิคง่ายๆ คือใช้ถุงมาหุ้ม มาหุ้ม ระหว่างที่หุ้มก็เขาก็จะมีการทิ้งใบครับ ก็คือ ก็รากเขาสะเทือนเนาะ หรือมีการขาด เขาก็ เขาก็ต้องสูญเสียน้ำเป็นธรรมดา อันวิธีนี้ก็ถ้าใครมียาฆ่าเชื้อราก็สามารถใช้ได้นะ ราดลงไปช่วยได้ แต่พอดีผมไม่ได้ใช้ ก็ไม่ถึงกับเข้าเนื้อนะ เขาก็ทิ้งแค่กาบใบ ก็ยังสวยอยู่ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นแค่กาบใบ เนี่ยกาบใบครับ ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้กระทบกระเทือนถึงต้น สวยงามครับ ก็เป็นวิธีปลูกง่ายๆมาแนะนำกัน วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ วันนี้สวัสดีครับ